นี้ด้วย มีสองสามดอกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ หนาวหนาวค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกายไปเนาะค่ะ ตอนเช้าๆอากาศเย็นสบายค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน อากาศเย็นสบายค่ะ โอ้ย เย็นสบายเลยค่ะ หนาวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ นี่พาชมวิวตอนเช้าๆนะคะ แล้วปิดไฟนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคน ไม่แรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่ง เดินออกกำลังกายนำค่ะ แนมหาเห็ดนำนะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดเกิดแล้วเนาะ เมื่อคืนฝนตกรินนะคะ แต่ก็บ่แฮงดอกค่ะพี่น้องค่ะ บ่แฮง แต่ก็ตกอยู่เนาะค่ะ ก็ยังเย็นๆ ออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เย็นนะคะ <coughs> ค่ะ หนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศค่ะ บรรยากาศ หนาวอยู่ วันนี้ก็ห่มผ้านะคะทุกคน ห่มผ้า เห็นไหมคะทุกคนค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ นี้ด้วย มีสองสามดอกนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ หนาวหนาวค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะเนาะ ออกก็ยังออกบ่หลายเด้อค่ะ ก็ออกแต่เห็ดแดงค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน อากาศเย็นสบายค่ะ ค่ะ โอ้ย เย็นสบายเลยค่ะ หนาวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ นี่พาชมวิวตอนเช้าๆนะคะ ต้นอยู่ค่ะ ต้นละสองสามลูกนะคะ <coughs> แต่มีต้นหนึ่งเนี่ย อันดกดกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศทุกคน เดินก่อน ออกกำลังขาไปด้วยเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดอีกนะคะ เห็นอยู่หนึ่งดอกค่ะ อยู่ตรงนั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ดินแห้งๆเนาะค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไฟยังบ่ปิดนะคะ ตอนเช้าๆ นะคะทุกคน อากาศเย็นๆ สบายค่ะ หนาวด้วย <laughs> หนาวนะคะทุกคน หนาวหนาวค่ะ ไฟเขายังบ่ทันได้ปิดหรอกค่ะ เพิ่นยังบ่ เห็นไหมคะทุกคน ไม่แรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง เอามาฝากนะคะ ทุกค่ะ บรรยากาศ หนาวอยู่วันนี้ก็ห่มผ้านะคะทุกคน ห่มผ้า เห็นไหมคะทุกคนค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน เดินก่อน ออกกำลังขาไปด้วยเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่แรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่ง โอ้ สวัสดีนะคะทุกคน ชาวเรียว ชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เอาวิวสวยๆ มาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ดินก็ซุ่มๆ อยู่นะคะ เพราะว่าตกเมื่อคืนนี้ก็บ่แห้งหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ตกมาแล้วปิดไฟนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคน เห็ดก็อร่อยมากเลยค่ะ กี่นาทีแล้วนะคะทุกคน ฮัลโหล เย็นๆ สบายนะคะทุกคน เห็นไหมคะ มะม่วงก็พอได้กินนะคะทุกคน เป็นทุกท่านปิดไฟนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคน ท่านปิดไฟนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ ค่ะเนาะ ออกก็ยังออกบ่หลายเด้อค่ะ ก็ออกแต่เห็ดแดงค่ะ ไม่แรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่งโอ้ย เย็นสบายเลยค่ะ หนาวเย็นค่ะพี่น้องค่ะ นี่พาชมวิวตอนเช้าๆ นะคะ เมื่อวานนี้ก็เก็บหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ให้เขามาดูนะคะทุกคน นี่ค่ะดอก สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ให้เขามาดูนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดอกต้นอยู่ค่ะ ต้นละสองสามลูกนะคะ <coughs> แต่มีต้นหนึ่งเนี่ยอันดกดกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ สดชื่นมากเลยค่ะทุกคนหนาวๆนะคะ หนาวเย็นๆค่ะ นี้ด้วย มีสองสามดอกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ หนาวหนาวค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะอากาศดีมากเลย เย็นๆสบายนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ มะม่วงก็พอได้กินนะคะ ทุกคนเป็นทุกเห็ดอีกนะคะ เห็นอยู่หนึ่งดอกค่ะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ดินแห้งๆเนาะค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไฟ ยังบ่ปิดนะคะไม่แรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่ง สวัสดีค่ะ ทุกคน เดินก่อน ออก กำลังขาไปด้วยเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ก็เก็บหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ให้เขามาดูนะคะ ทุกคน นี่ค่ะดอกนี้ด้วย มีสองสามดอกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ หนาวหนาวค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะอากาศดีมากเลย เห็ดอีกนะคะ เห็นอยู่ หนึ่งดอกค่ะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ดินแห้งๆเนาะค่ะ โอ้สวัสดีนะคะ ทุกคนชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน เดินออกกำลังกายน้ำค่ะแนมหาเห็ดน้ำนะคะ ทุกคนเพราะว่า เห็ดเกิดแล้วเนาะเมื่อคืนฝนตกดินนะคะ แต่ก็บ่แห้งหรอกค่ะ พี่น้องค่ะบ่แห้งแต่ก็ตกอยู่เนาะค่ะก็ยังเย็นๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ เย็นนะคะ <coughs> ค่ะ หนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาเก็บ ภาพบรรยากาศแรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่งเห็ดก็อร่อยมากเลยค่ะ กี่นาทีแล้วนะคะ ทุกคนหันแล้วตอนเช้าๆนะคะ ทุกคน อากาศเย็นๆสบายค่ะหนาวด้วย <laughs> หนาวนะคะ ทุกคนหนาวหนาวค่ะ ไฟเขายังบ่ทันได้ปิดหรอกค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ปิดไฟนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศนะคะ ทุกคนเห็ดก็อร่อยมากเลยค่ะ กี่นาทีแล้วนะคะ ทุกคนหันแล้วแรงค่ะ ค่อยๆ ตกไม่แรงค่ะ มาเบิ่งเย็นนะคะ <coughs> หนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ สวัสดีค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ ดูค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเนาะออกก็ยังออกบ่หลายเด้อค่ะก็ออกแต่เห็ดแดงค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน อากาศเย็นสบายค่ะ ค่ะบรรยากาศ หนาวอยู่วันนี้ก็ห่มผ้านะคะ ทุกคนห่มผ้า เห็นไหมคะทุกคนค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ เดินออกกำลังกายน้ำค่ะแนมหาเห็ดน้ำนะคะ ทุกคนเพราะว่าเห็ดเกิดแล้วนะคะแล้วปิดไฟนะคะ